万物皆无光，只有你的眼明亮。
เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้เลย <laughs> อืม <laughs> เฮ้ย เจ้าว่าข้าจะวาดอะไรให้เจ้าดีนะ อืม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  ลืมตาแล้ว อ่า ฮะ อืม <laughs> เฮ้ย เคลื่อนย้ายลมปราณรักษาอาการบาดเจ็บน่าจะโมโหไม่ได้นะ อย่างเบาๆก็ยิ่งเพิ่มอาการบาดเจ็บ อย่างหนักๆก็ถึงขั้นพลังวิเศษทั่วทั้งร่างถูกทำลาย แถมสติสัมปชัญญะก็จะเลอะเลือนสับสน <laughs> เจ้าหมอนี่ก็มีวันนี้เหมือนกันสินะ เคลื่อนย้ายลมปราณรักษาอาการบาดเจ็บไปดีๆล่ะ อย่าได้ถูกข้ารบกวนเอาได้นะ อืม ยู โอ้ โห เฮ้ยเจ้าปอยผมสองเส้นนี่มันเกะกะจริงๆ ฮะ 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 เอ้ยไม่งามเลยอัปลักษณ์จริงๆ เอาใหม่เอาใหม่ลบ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  <laughs> อะ ข้าจะวาดรูปอะไรให้เจ้าดีนะ วาดตะภาพให้เจ้าเป็นยังไง ตะภาพไม่ได้อะ เอ๊ะ ข้ารู้แล้ว นี่ ผลงานศิลปะ ออกมาจากจินตนาการ <laughs> งดงามมากข้าให้เจ้าดูนะ <laughs> นี่ <laughs> งดงามมากเลยใช่ไหม
อืมถามได้
จะโมโหไม่ได้เด็ดขาดนะ ให้ข้านับดูหน่อยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า <laughs> เขียนได้เยอะเลย เออนี่ข้าละสงสัยจริงๆ หัวทั้งเก้าของเจ้าน่ะ ตกลงมันหน้าตาเป็นยังไงกันแน่นะ เมื่อไหร่เจ้าจะให้ข้าเห็นร่างจริงของเจ้างั้นเหรอ ฮะ ถามก็ไม่ตอบ
ข้าจะกินเจ้าซะ
<laughs> ตอบไม่ได้ใช่ไหม โอ้ ตอบได้ด้วย อืมอืม อยากกินข้าเหรอ กินข้าก็ไม่มีปัญหานะ ขอแค่เจ้าไม่รังเกียจว่าข้าสกปรก เจ้าก็กินข้าเลยสิ มาสิ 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 เฮ้ย มือกระตุก มือกระตุกแน่
เฮ้ย
<laughs> ขยับไม่ได้